เนื้อหาในคัมภีร์พระมาลัยนะครับ จะแบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆนะครับ ส่วนแรกเนี่ยจะเป็นส่วนที่ กล่าวถึง บทนมัสการคือคือขึ้นต้นด้วยนะโมนะครับ แล้วก็จะเป็น จำพวก พระวินัย พระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์เหล่านี้นะครับเนื้อหาส่วนนี้จะ ชุบด้วย ตัวอักษรขอมภาษาบาลีนะครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาส่วนที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวเกี่ยวกับพระมาลัยนะครับก็จะเป็นอักษรขอม ภาษาไทยนะครับ จะเป็นเรื่องราว เกี่ยวกับพระมาลัยตั้งแต่ต้นจนจบนะครับทีนี้ในส่วนของ สำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีเนี่ยนะครับเรามี คัมภีร์พระมาลัยอยู่จำนวนแปดเล่ม ทั้งฉบับที่สมบูรณ์แล้วก็ฉบับที่ขาดหาย ชำรุดไปบ้างนะครับ ผมจะยกตัวอย่างฉบับที่สมบูรณ์ มาให้ชมกันสัก สองสามเล่มนะครับเราเราเริ่มจาก เล่มนี้นะครับเราจะเห็นว่า เนื้อหาในคัมภีร์พระมาลัยรวมทั้งภาพเขียนที่ปรากฏในคัมภีร์นั้น จะ ถ่ายทอดเรื่องราวอะไรบ้างนะครับ เล่มนี้นะครับภาพเขียนคู่แรก จะสะท้อนให้เห็นถึงการสวดมาลัยหรือว่าการสวดคฤหัสถ์ไม่ว่าจะเป็นการสวดในงานมงคล หรือว่าในภายหลังจะใช้ในพิธีศพนะครับเราก็จะเห็นว่ามี พระภิกษุเป็นภาพของพระภิกษุ ขึ้นไปนั่งอยู่บนเตียงนะครับมือถือตาลปัตรนะครับอันนี้จะจะ นำเรื่องราวบางส่วน ของพระมาลัยเนี่ยนะครับมามาสวดให้ฟังนะครับ ก็ที่เราเห็น ภาพของพระภิกษุนี้จริงๆแล้วเนี่ยก็คือคฤหัสถ์แต่งตัวเป็นพระภิกษุนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะมีการตั้งเครื่องบูชาไว้แล้วก็มีคนเล่น หมากรุกอยู่นะครับอาจจะเป็นการเล่น เป็นเพื่อนศพนะครับหรือว่า ในงานมงคลก็อาจจะเป็นการรื่นเริงแต่สิ่งที่สำคัญสารัตถะที่สำคัญ ไม่น้อยไปกว่าเรื่องราวที่ปรากฏในภาพเหล่านี้คือการบันทึก วัฒนธรรม ในยุคที่ยังไม่มีกล้องถ่ายภาพนะครับเราก็จะเห็นทั้งลักษณะของเตียงที่เราสั่งมาจากจีนลักษณะของตั่งขาคูเครื่องบูชาที่เป็นพุ่มแล้วก็เชิงเทียนนะครับแล้วก็รวมทั้ง โคมไฟที่เป็นเครื่องแขวนนะครับเนี่ยแขวนลงมาแล้วก็มีมีพวงดอกไม้ห้อยลงมาอันนี้มีกาน้ำชานะครับสิ่งเหล่านี้สะท้อนวัฒนธรรมรวมทั้งรูปแบบของการแต่งกายแล้วก็ลวดลายของผ้าผ่อนแพรพันที่ปรากฏ รวมทั้ง อากัปกิริยาของบุคคลในภาพเหล่านี้นะครับก็จะสะท้อน วัฒนธรรมโบราณออกมานะครับ ภาพคู่นี้นะครับถัดมาจากภาพของการสวดมาลัยหรือว่าการสวดคฤหัสถ์นะครับก็คือเป็นภาพเทวดา นะครับคู่หนึ่งนะครับเป็นเทวดาผู้ชายเนี่ยนะครับ คู่ที่สอง ก็เป็นเทวดานะครับในหนังสือเล่มนี้จะมีเทวดาสองคู่แล้วก็ คู่นี้ จะเป็น เทวดาฝ่ายกุมภัณฑ์นะครับก็คือมีหน้าตาเป็นยักษ์นะครับ จำนวน สองคู่นะครับก็อาจจะเป็นเครื่องสะท้อนว่านี่เป็นการสาธยายพระสูตรหรือว่าสาธยายพระอภิธรรมนะครับก็ได้อัญเชิญเทวดาทั้งในชั้นอรูปพรหมแล้วก็รูปพรหมเนี่ยนะครับลงมา สดับ พระธรรมเหล่านั้นนะครับอันนี้คือตอนต้นของคัมภีร์พระมาลัยนะครับที่เป็นเนื้อหา กล่าวถึงพระสูตรแล้วก็ พระอภิธรรมนะครับ อันนี้เป็นความที่จับเรื่องของพระมาลัยแล้วนะครับ เนื้อหาเนี่ยผม เล่าให้ฟังเป็นสังเขปว่าเรื่องของพระมาลัยเนี่ยคือท่านจะไปท่องนรก แล้วท่านก็จะจะนำเรื่องราวของนรกภูมิ ขุมต่างๆเนี่ย มาเทศนาสั่งสอนให้มนุษย์ฟังเพราะฉะนั้นคัมภีร์พระมาลัยส่วนนี้ก็จะเหมือนกับเป็นการอ้างอิงหรือว่าเป็นเป็นสารนิพนธ์ที่เก็บความมาจากไตรภูมินะครับให้ให้ให้ทราบถึงเรื่องของนรกแล้วก็เรื่องของสวรรค์นะครับอันนี้ก็คือมีภาพที่ ดวงวิญญาณที่ถูกทิ่มแทงถูกสุนัขกัดแล้วก็กำลังปีนต้นงิ้วแล้วก็มีแร้งกาเนี่ยมาจิกนะครับก็น่าจะเป็นส่วนที่ เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ก็ได้ผิด ศีลในข้อกาเมนะครับอันนี้ก็มี สัตว์นรกเนี่ยนะหรือว่าดวงวิญญาณที่ได้เสวยทุกขเวทนาเนี่ยนะครับมีจักรผันอยู่บนหัวนะครับนี่ก็เป็นภาพของพระมาลัยที่ท่องไปในนรกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการสวด พระมาลัย ก็คือการ สาธยาย ความดีผลของวิบากกรรม ผลของการกระทำความดีผลของการกระทำความชั่วตามหลักของพระพุทธศาสนานะครับให้ สังคมได้ทราบนะครับ อันนี้เป็นภาพเขียนที่สวยงามมากผมขอกล่าวถึงภาพเขียนนะครับว่า ภาพเขียนพระมาลัยที่สำนักศิลปะและวัฒนธรรมมีอยู่เนี่ยนะครับเราก็มีเก่าไปจนถึง สมัยรัชกาลที่สองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์แล้วก็มีมาถึงสมัยรัชกาลที่ห้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับซึ่งรายละเอียดของงานศิลปกรรมต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็อยู่ในระหว่างการศึกษาวิจัยเราจะเขียนออกมาเป็นหนังสือในอนาคตนะครับ ทีนี้ก็พลิกต่อไปนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างของอักษรขอมที่ใช้ภาษาไทย หลายท่านอาจจะจะจะนึกภาพยังไม่ออก ระหว่างระบบภาษา กับตัวอักษรนะครับยกตัวอย่างง่ายๆว่าในมาเลเซียหรือในฟิลิปปินส์อย่างเงี้ยนะครับเราก็จะใช้อักษรโรมัน แต่เราเขียน เพื่อที่จะสื่อความหมายของภาษาท้องถิ่น เราเขียนคำว่ากระบือ เราไม่ได้เขียน buffalo แต่เราเขียนว่าคาราบาว ซึ่งก็คือแปลว่ากระบือหรือว่าควายนะครับทีนี้ก็อันนี้เราใช้ตัวอักษรของขอมในตอนต้น เราถ่ายทอดภาษาบาลี ผ่านตัวอักษรขอมเหล่านั้นแล้วก็ในในตอนที่จับเรื่องพระมาลัยแล้วเนี่ยนะครับเป็นภาษาไทย นะครับแต่ว่าใช้อักษรขอมการผสมสระตัวอักษรต่างๆวรรณยุกต์ต่างๆเนี่ยคนกัมพูชาอ่านบางคำไม่ออกนะครับอันนี้เราเรียกว่าขอมไทย นะครับ เดี๋ยวผมจะพลิกต่อไปถึงภาพให้ชมไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จะถึงถึงตอนที่ เดี๋ยวจะมีภาพสำคัญที่สวยงามอันนี้ก็คือชายเข็นใจ นะครับ ลงมาเก็บดอกบัวนะครับแล้วก็นำมาถวายพระมาลัยซึ่งพระมาลัยก็เดินบิณฑบาตอยู่ซึ่งเนื้อหาตอนนี้ก็ได้กล่าวไว้ใน เรื่องราวของพระมาลัยนะครับแต่เราจะเห็นวัฒนธรรม หรือเห็นสารัตถะจากการศึกษาคัมภีร์พระมาลัยนอกจากรูปแบบของงานศิลปกรรมแล้วเนี่ย ตอนที่ลงไปเก็บดอกบัวเนี่ยชายคนนี้นุ่งผ้าแบบที่เรียกว่าขัดเขมรหรือว่าถกเขมรแล้วก็ผ้าคาดเอวก็ยังคาดไว้ที่บริเวณเอวแต่ครั้นเมื่อนำดอกบัวมาถวายพระมาลัยเนี่ยชายผู้นี้ก็ได้เปลี่ยนจากขัดเขมรซึ่งไม่ค่อยสุภาพสักเท่าใดมาเป็นโจงกระเบนแล้วก็นำผ้าคาดเอวเนี่ยมาเฉวียงบ่าเป็นการแสดงถึงความเคารพนบนอบนะครับ อันนี้เป็นงานศิลปกรรมในยุค สมัยรัชกาลที่สี่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ